กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงสาวสวยที่ชื่อว่า Minorin Minorin เป็นเด็กที่น่ารักมากๆ Minorin อาศัยอยู่ในดาวประหลาด ซึ่งคนในดาวดวงนี้จะมีอวัยวะภายในร่างกายมากกว่า 32 ชิ้น และใช่ Minorin นั้นมีปากอยู่ 3 ปากด้วยกัน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติ แต่ปากของ Minorin นั้นสวยและอวบอิ่มเป็นอย่างมาก ทำให้เธอน่ะดูดี แต่ความสวยนี้กำลังทำร้ายเธออย่างไม่รู้ตัว เด็กสาวหัวสีชมพูนั้นอิจฉาเธอเป็นอย่างมาก เธอมีสีตาและหัวสีชมพู เธอลอบเข้ามาทำร้าย Minorin ตอนที่ Minorin กำลังเผลอ ทำให้เธอสาป Minorin ให้เหลือแค่ปากปากเดียว Minorin ที่เพิ่งตื่นจากฝันกลางวัน ตื่นมาก็ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอเหลืออยู่แค่ปากเดียว นั่นทำให้เธอเกิดความอับอายและหนีจากดาวมาอยู่บนโลกมนุษย์
ก็นั่นแหละค่ะ story ทั้งหมด มาค่ะ เอาใหม่ พอจะเดากันได้หรือยังคะว่าของสะสมของ Minorin นะคะ คืออะไรก็เกริ่นกันไปแล้วเนาะตั้งแต่ นั่นแหละ <laughs> ก็วันนี้มิโนจะมาให้ดูของสะสมของมิโนทั้งหมดค่ะ มันก็คือ <laughs> ค่ะ นี่ก็คือของสะสมเกือบทั้งหมดนะคะ ของ Minorin ก็ยกมาให้ดูส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่ค่อนข้างเยอะเลยแหละ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ชิ้นคือปกติใส่ไว้ในลิ้นชักไงไม่ได้เอาออกมาโชว์ไม่ได้เอาออกมาอะไร เหมือนยาทาเล็บเลยอะเหมือนกองยาทาเล็บเลยอะยังไม่รู้เลยว่ามีกี่ชิ้น เรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่า 6 17 ชิ้น ก็17 ชิ้นเป็นเหตุสังเกตได้ คือความจริงมันก็มีมากกว่านี้แหละแต่แบบมิโนก็ทำหายไปบ้างอะไรบ้าง คือมิโนเป็นคนทำลิปสติกหายบ่อยอะทุกคน เพราะแบบมี10แท่งก็คือพกอยู่ในกระเป๋าประมาณ5แท่งไปแล้วอะแล้วก็แบบอันตรธานหายไป โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวคนละสีทีละสีกันเลยดีกว่า ไป มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเป็นชิ้นที่ก็ค่ะ มันคือลิปสติกของ Dior นะคะ ซึ่งฝาหลุดออกไปแล้ว ทุเรศมาก <laughs> ฝามันหลุดออกไปแล้วให้มิโน่ทำไงนี่ก็คือสีของมันนะคะ นี่ แล้วก็จะมีตรงกลางด้วย ตัวนี้สีมันก็จะ Test test นี่สีของมันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่ง ราคามันอยู่ประมาณ เช็คอยู่เมื่อกี้ 1,400 กว่าบาท ค่ะ <laughs> ก็ ค่ะ ชิ้นแรก เดี๋ยว ต่อไปมาที่แบรนด์คาเรตคาไรอะไรสักอย่างมิโนอ่านไม่ออก ซึ่ง คือตัวนี้คือไปเช็คในเน็ตมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นี่ สีมันก็สวยนะ คือความจริงสีมันก็อาจจะเหมือนกันหมดทุกสีเลยก็ได้ที่มิโนซื้อมา นี่เดี๋ยวจะลองให้ดูนี่สี เห็นไหมเนี่ย ก็พอทาออกมาแล้วเนี่ยสีมันก็จะประมาณนี้ เป็นลิปเนื้อแบบเนื้อ matte ๆหน่อย ซื้อมาทำไมคือปกติไม่ค่อยชอบ อันนี้นะคือสีของเจ้าลิปตัวนี้ อันที่สอง ตึงตึง ตึงตึง ราคามันก็ไม่แพงก็100-200ค่ะ ประมาณนั้น ต่อไปนะคะจะเป็น Miss Rose Lipstick นะคะ คือแท่งนี้คือถูกมากๆ คือราคามัน70 บาท แต่คือสีสวยอะ <laughs> อันนี้คือนี่จากใน Shopee นะ คือ Shopee ขาย40เอ้ย70เออ นี่ สีมันก็คล้ายกับอันเมื่อกี้ปะคล้ายเนาะ นี่เดี๋ยวทาให้ดู ฟิว ไม่มันสีไม่เหมือนกัน นี่ ปูนี่ก็คือสีของเจ้า Miss Rose นะคะ นี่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 คือในกล้องมันก็ไม่ได้สีสวยขนาดนั้นนะ แต่คือของจริงสีสวยมากนะทุกคน ไปจบอันที่3ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่4ป่ะ4แหละ เป็น 3CE นะคะ สไตล์นาดา สไตล์นันดา อ่านถูกปะวะ <laughs> ตัวนี้ก็สีก็คล้ายๆกับตัวที่ผ่านๆมานะคะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 400-500 ก็ แต่มิโนใช้สภาพมันยับเยินมากเลยขอโทษนะ <laughs> มาดูให้ดูสี ปับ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  นี่ สีมันก็สวยนะ แต่ก็คล้ายๆกับสีนี้ แล้วก็นั่นแหละ คล้ายๆสีเดียวกันเลย ฉันซื้อลิปสติกสีซ้ำกันเยอะมาก บ้าบอที่สุด <laughs> ต่อมานะคะ อันที่5แล้วมั้ง 1 2 3 4 5 ใช่ <laughs> 5 นะคะ ก็จะเป็นลิป Lily by Red นะคะ ลิปนี้อันนี้เพื่อนมิโนซื้อมาให้จากเกาหลีนะคะ แต่ราคาของเกาหลีมิโนไม่แน่ใจ แต่มิโนเช็คราคาของประเทศไทยมาให้แล้ว ก็คืออยู่ที่ประมาณ 479 บาทนะคะ ก็อันนี้มิโนก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ ก็สีค่อนข้างสวย นี่ สีนี่คือบาดใจมิโนมาก ชอบชอบ นี่ก็คือสีของเขานะคะ ก็คือจะแดงสดมาก มิโนชอบมาก ทาอยู่ข้างในแล้วก็เกลี่ยออกมาใช่ปะสวยมาก ชอบ ต่อมานะคะ ก็มาอยู่ที่ลิปเลฟลอนนะคะ ก็สีค่อนข้างที่จะแตกต่างจากอันก่อนๆมาก เพราะนี้มิโนใช้ว่าทาข้างนอก สีคือแบบ ชมพูบานเย็นอะแบบเป็นสีที่แบบไม่เคยคิดจะซื้ออะ นี่ บานเย็นไหมล่ะ บานเย็นแค่ไหนอะ โคตรบานเย็น <laughs> ก็ไว้ใช้ทาข้างนอก เห็นไหม ปากเราก็จะดูชมพูขึ้นมา สวยงาม ต่อไปนะคะ ก็เป็นลิปยอดฮิตของวัยรุ่นนะคะ ก็คือลิปสยิงแอเรียล ซึ่งเบอร์ที่มิโนใช้ก็คือเบอร์ 02 ก็มิโนก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ คือหอมมาก ชอบตรงที่มันแบบหอมแบบหอมมาก หอมมาก ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 159 บาท ยึดจาก Shopee เป็นหลัก <laughs> เพราะเราเปิดใน Shopee เราไม่จำราคาของที่เราซื้อไปหรอกจำทำไมมันเจ็บปวด ก็สีมันก็จะ แต่ปกติทาปากแล้วไม่ค่อยติด ไม่ค่อยทา แต่สีมันสวยมาก นี่ เห็นปะ มิโนก็เลย แต่ก็ มันไม่ค่อยติดปาก มันก็ติดนี่วะ <laughs> มันก็ต้องใช้น้องบ่อยๆนะคะ ก็นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นลิปของ Gina Glam นะคะ ซึ่งชิ้นละถูกมากๆ ชิ้นละ 50 กว่าบาทเอง มิโนก็เลยซื้อมา 3 แท่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมิโนจะมารีวิวทีละแท่ง แท่งนี้นะคะ เบอร์ โอ้ย 02 มิโนเก็บกล่องไว้ด้วย แท่งนี้นะคะ เบอร์ 02 เป็นเบอร์ที่มิโนชอบที่สุด นี่ สีมันก็จะประมาณนี้ โอ้โห เป็นลิปที่แบบ เนื้อค่อนข้างหยาบมากเลย นี่ โอ้ สีก็คล้ายๆอันนี้เลยนี่นะ บ้าจริงฉันมีลิปสีซ้ำกันเยอะมาก อันนี้นะคะก็คือเบอร์ 02 ต่อไป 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 ต่อไปจะเป็น 06 ก่อน 06 เนี่ยสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ สีนี้ก็จะออกแดงๆขึ้นมาหน่อย นี่ก็คือเบอร์ 06 ตึงๆ สีซ้ำกันไหนไหมเนี่ย ก็ไม่ซ้ำ โอเค ต่อไป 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 นี่เบอร์ 12 นะคะ แท่งนี้ก็ชอบ ก็คือชอบทุกสีอะไร แต่แบบมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยว่าไงดีอะ มันแห้งอะ ทาแล้วค่อนข้างแห้งปากอะ ค่อนข้างแห้งมากๆ นี่ก็คือเบอร์ 12 ค่ะ เห็นไหม นี่สีมันจะสวย สวย สวยทุกสี <laughs> พูดง่ายๆคือสวยทุกสีแล้วซึ่งแบบมิโนยชอบมาก เป็น ลองใช้นะคะทุกคน ราคาถูกแล้วก็ดีด้วยค่ะ แต่ทาอาจจะต้องทาด้วยลิปมันค่ะ ควบคู่ไปด้วย ต่อไปนะคะก็คือเป็น Guerlain Lip Balm นะคะ Prime Prime B L B A L M Balm นะคะ ก็เป็นลิปมัน คือเมื่อกี้พูดถึงลิปมันใช่ไหมก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นลิปมันที่ซื้อมาจากไต้หวันนะ คือตอนนั้นซื้อมาตั้งแต่ยังไม่เข้าไทย ตอนนี้เข้าไทยแล้ว เป็นลิปที่แบบหอมมาก ทาแล้วแบบชอบมาก ทาบ่อยมาก เห็นไหม ปากของเรามันก็จะดูเงาขึ้นมาทันที กลิ่นหอมมาก มิโนชอบพกไปโรงเรียนตลอดเลยนะคะ เวลาหน้าหนาวมิโนชอบใช้ตลอด อย่าลืมไปซื้อกันนะทุกคน กลิ่นที่มิโนใช้จะเป็นกลิ่นของ เขาเรียกว่าไงนะไอ้ลูกเนี้ย <laughs> ทับทิม กลิ่นทับทิม หอม หอมมาก คือดมมาหลายกลิ่นมาก แต่ก็ชอบกลิ่นนี้ก็เลยเอาซื้ออันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ Velvet Matte Velvet Matte Lip Color นะคะ สีที่มิโนใช้ก็คือเบอร์10นะคะ โอ้โห ฝืดมาก ไม่ค่อยได้ใช้ ฝืดสุดๆอะแบบไม่ค่อยได้ใช้ ราคาก็ตัวนี้ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ประมาณ149มั้ง อิงจาก Shopee เป็นหลักค่ะ นี่ก็คือสีของน้อง อุ้ย จะหักไหมเนี่ย บ้าจริง นี่นะคะก็คือสีของน้องนะคะ ไม่เป็นไร มันก็นานแล้วเนาะ ปล่อยมันเป็นตามสภาพ ปล่อยมันไป ไม่เป็นไร น้องอยู่กับมิโนมานานแล้ว มิโนยอมรับได้ น้องก็ควรจะนะ ก็ราคามันก็140กว่าบาทเอง ก็ช่างมันเถอะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สีของน้องนะคะ ปึ้งปึ้ง สีซ้ำกับสีไหนไหม ไม่ไหม ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำเลย สวย ซื้อไปใช้กันนะคะ เศร้า ต่อมานะคะ เป็น Airy Ink นะคะ โอ้ตาย อันนี้มิโนใช้เบอร์11นะคะ แต่ว่าสีเบอร์11อ่ะ มันค่อนข้างที่จะชมพูบานเย็นมิโนก็เลยใช้สีผสมอาหารนะคะ นี่ เติมเข้าไปในนี้แล้วก็เขย่าเขย่าสีมันก็เลยออกจะดูแปลกๆนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ420ประมาณนั้นได้ นี่ ก็ ตุ้มตุ้ม เฮ้ สีมันเหมือนกับอันข้างบนเลยนี่นะ ไม่เหมือนดิ ไม่เหมือน สีมันไม่เหมือนกัน เห็นปะทุกคน มันไม่เหมือนกัน อันนี้จะเข้มกว่า อันนี้จะอ่อนกว่า เห็นไหม ก็ Airy Ink นะคะ ก็ราคาไม่ได้แพงมาก ก็แนะนำค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นของคุณแม่มิโนริน มิโนแอบจิกมาอีก <laughs> เป็นของ Lovely Girl นะคะ ซึ่งมิโนก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน สีดูค่อนข้างที่จะแดงแรงฤทธิ์มากเลยนะ โอ้ นี่ มันเป็นออกติ้นๆนะ โอ้ ก็สีสวยเหมือนกันนี่นา มันก็ดู ตอนแรกคิดว่าจะสีแดงแบบ เฮ้ย บ้าบอสีมันก็สวยออก นี่ เห็นไหมทุกคนสีมันก็สวยออก นี่ทุกคน ราคามิโนหาไม่เจอเพราะมิโน หารูปมันไม่เจอแล้วก็หามันไม่เจอด้วยว่าแบบ คือหน้าตาอย่างนี้อยู่ดูในเน็ตหาไม่เจอ ไม่รู้ราคาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Sivanna Color Matte Lip นะคะ ซึ่ง ราคามันอยู่ประมาณไม่ถึง100ถูกนะ แล้วก็เป็นแต่มิโนไม่ชอบใช้เพราะว่ามันเป็นเนื้อ matte มันทำให้ปากมิโนแห้ง นี่ก็คือสี ปิ้ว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  เห็นไหมสีเขาจะเข้มมากแล้วเขาก็จะแห้งไวด้วยความที่เขาเป็นเนื้อ matte เนอะมิโนไม่ค่อยชอบใช้แต่คือถ้าใช้ทีก็คือต้องทาลิปมัน ตามนะคะ คือมือมิโนเต็มแล้วแทบจะไม่เหลือที่แล้วเหลือตรงนี้นิดหน่อย ก็น่าจะพอแล้วค่ะเหลืออีก2อันเอง ต่อไปนะคะเป็น Romantic Beauty Matte Lip Glow นะคะแท่งนี้ราคามัน70กว่าบาทคือไม่แพง ก็เป็นเนื้อ matte เหมือนกันนะมิโนก็ไม่ค่อยชอบเนื้อ matte ก็จะไม่ค่อยใช้นะคะ ตรงไหนดีเหลือเนื้อนี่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  นี่ก็คือสี ทาดา เห็นไหมสีไปซ้ำกันหรือเปล่า มันคนละโทนหมดเลยเห็นไหมทุกคน ไม่ซ้ำหรอกบ้าจริง ไม่ซ้ำบ้าคนละโทนมัน อันนั้นมันลิปธรรมดา อันนี้ลิป matte ซ้ำกันไม่เป็นไรหรอก ก็ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือเป็นลิปของ Q Paste นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ139 บาทก็ไม่แพง นี่ อุ้ยตาย เหมือน นี่นะคะ เบอร์03นะทุกคน บางอันมิโน่ก็ลืมบอกเบอร์เหมือนกัน ทาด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 า เห็นไหม สีมาคะมันจะอ่อนกว่าอันนี้เห็นไหม ไม่ค่อยได้ทาเหมือนกันเพราะว่าทาแล้วปากแห้งส่วนมากมิโน่เนี่ยจะใช้แถวบนใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นเลยนะก็คือมิโน่จะใช้แถวบนแล้วซึ่งสีเนี่ยชอบมากชอบที่สุด และนี่ก็คือลิปทั้งหมดของ Minorin ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็ขอตัวไปเก็บลิปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ของสะสมของ Minorin ค่ะ ของจริงมีมากกว่านี้เองนะ แต่หาไม่เจอ <laughs> บ๊ายบาย และเมื่อเธอมาอยู่โลกมนุษย์เธอก็พบว่าบนโลกมนุษย์นั้นมีลิปสติกให้เธอเลือกเยอะแยะมากมาย ทำให้เธอรู้สึกมีความสุขและตัดสินใจอยู่โลกมนุษย์จบ
จบไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ
เย่เย่
ยังมีคลิป one day ของ member คนอื่นๆอีกด้วยนะ ดูได้ใน playlist ด้านขวาล่างเลยนะคะ
นี่นี่ด้านบนมีคลิปแนะนำด้วยนะ กดดูด้วยนะคะ
อ่ะ แล้วก็อย่าลืม
กด subscribe ช่องด้วยนะคะ
จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะเย้
เย้